วิดีโอสาธิตการสร้างแฟ้มสะสมผลงานอิเล็กทรอนิกส์ e-Portfolio หน่วยที่ หก การใช้งาน Google Form การพัฒนาและการประยุกต์ใช้แฟ้มสะสมผลงานอิเล็กทรอนิกส์ e-Portfolio ในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้ Google Form ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในกลุ่มของ Google Drive ซึ่งทำให้เราสามารถสร้างแบบฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูล นอกจากนี้ Google ยังเปิดให้เราใช้งานได้อย่างฟรีๆ และนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้หลากหลาย เช่น การสร้างแบบทดสอบก่อนเรียน หรือหลังเรียนเป็นต้น หนึ่ง แนะนำ Google Form Google Form เป็นส่วนหนึ่งในบริการของกลุ่ม Google Docs ที่ช่วยในการสร้างแบบสอบถาม หรือใช้สำหรับรวบรวมข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และผู้ใช้สามารถนำ Google Form ไปปรับประยุกต์ใช้ในงานได้หลากหลายรูปแบบ สอง การเข้าเว็บไซต์ของ Google Drive ให้ล็อกอินด้วยอีเมลของ Gmail โดยสามารถทำได้ สอง วิธี คือการเข้าผ่าน Google App และการเข้าผ่านเว็บไซต์ drive ดอท กูเกิล ดอท คอม เพื่อการทำงานบน Google Form หนึ่ง การเข้าใช้งาน Google Drive ผ่าน Google App สามารถทำได้ตามขั้นตอนในรูป หนึ่ง คลิกปุ่มลงชื่อเข้าสู่ระบบ สอง คลิกล็อกอินด้วย Gmail สาม คลิกที่สัญลักษณ์ เก้า จุดหรือ Google App สี่ คลิกเลือก Drive สอง การเข้าใช้งาน Google Drive ผ่านเว็บ ไดรฟ์ ดอท กูเกิล ดอท คอม สาม การเข้าใช้งาน Google Form เมื่อล็อกอินเข้าสู่ Google Drive แล้ว ให้คลิกที่ Drive ของฉัน แล้วให้เลือก Google Form และจะได้ฟอร์มพร้อมที่จะทำงาน สี่ เครื่องมือการสร้างฟอร์ม หน้าต่างฟอร์มจะมีเครื่องมือให้เราปรับแต่งรูปแบบฟอร์มตามต้องการ เช่น การตั้งชื่อ การเปลี่ยนธีม การเขียนหัวข้อคำถาม เป็นต้น หนึ่ง เริ่มต้นสร้างแบบสอบถาม แบบประเมินวัดความพึงพอใจของผู้ใช้งานห้องปฏิบัติการนวัตกรรมเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง ดังตัวอย่างในการสร้างแบบสอบถามต่อไปนี้ ห้า การสร้างแบบสอบถามแบบประเมินวัดความพึงพอใจในการใช้บริการห้องปฏิบัติการนวัตกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ตามใบงานที่ สาม หนึ่ง ตั้งชื่อฟอร์ม โดยเริ่มต้นออกแบบจากตอนที่ หนึ่ง ของแบบสอบถามในใบงานที่ สาม ด้วยการแทรกข้อความลงไปในฟอร์มที่ส่วนหัว วิธีการแทรกข้อความลงไปในฟอร์มนั้น ผู้ใช้งานสามารถแทรกข้อความธรรมดาลงในฟอร์มได้ โดยเลือกที่เพิ่มชื่อรายละเอียด สอง การสร้างฟอร์มตอนที่หนึ่งของแบบประเมิน ซึ่งการแทรกข้อความลงไปในฟอร์ม เราสามารถใช้รูปแบบที่เป็นส่วนตัว และใช้รูปแบบฟอร์มที่สามารถเลือกได้เพียงตัวเลือกเดียวนั้น ก็คือในรูปแบบหลายตัวเลือก หนึ่ง แทรกข้อความธรรมดาลงในฟอร์ม โดยเลือกที่เพิ่มชื่อและรายละเอียด โดยมีเครื่องมือดังนี้ เครื่องมือที่หนึ่ง สำหรับการคลิกเพื่อเพิ่มคำอธิบายตอนที่หนึ่ง เครื่องมือที่สอง สำหรับการคัดลอก เครื่องมือที่สาม สำหรับการลบ สอง เพิ่มรูปแบบฟอร์มหลายตัวเลือก ที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลบุคลากรภายนอกวิทยาลัย บุคลากรภายในวิทยาลัย นักเรียนนักศึกษา โดยให้ผู้กรอกนั้นสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งตัวเลือกเท่านั้น โดยไปที่ปุ่มเพิ่มคำถาม แล้วเปลี่ยนเป็นรูปแบบคำถามหลายตัวเลือก ดังนี้ หนึ่ง คลิกเพื่อพิมพ์คำถาม สอง คลิกเพื่อพิมพ์ตัวเลือก สาม คลิกเพิ่มตัวเลือกหรือเพิ่มอื่นๆ สี่ คลิกเลื่อนปุ่มไปทางขวา เพื่อเปิดการใช้งานว่าเป็นคำถามที่จำเป็นต้องตอบ สาม ในหน้าที่ของการออกแบบจะสังเกตเห็นเครื่องหมายดอกจันสีแดง ปรากฏอยู่หลังหัวข้อคำถาม เพื่อให้ผู้กรอกได้รู้ว่าเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ สาม การสร้างแบบฟอร์มตอนที่สองของแบบประเมิน หนึ่ง ให้คลิกที่เพิ่มส่วนของตอนที่สองดังรูป เราสามารถคลิกที่ส่วนไม่มีชื่อ เพื่อเพิ่มคำอธิบายของตอนที่สอง ความพึงพอใจต่อการใช้บริการห้องปฏิบัติการนวัตกรรม เสริมทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเอง สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกเพิ่มส่วน สอง คลิกเพื่อคำอธิบายตอนที่สอง สอง คลิกเพิ่มคำถาม แล้วเปลี่ยนเป็นรูปแบบตารางตัวเลือกหลายข้อ สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกที่เพิ่มคำถาม สอง คลิกเลือกตารางตัวเลือกหลายข้อ สาม กรอกหัวข้อคำถาม ซึ่งหัวข้อคำถามก็คือหัวข้อหลักของแต่ละตาราง ต่อไปให้กรอกป้ายกำกับแนวนอน
หมายถึง
หัวข้อย่อยในการประเมินของหัวข้อหลักและคอลัมน์ก็คือค่าคะแนน ซึ่งวิธีการนี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งสามตารางที่อยู่ในตอนที่สอง นั่นก็คือ ด้านโสตทัศนูปกรณ์ภายในห้อง ด้านการให้บริการของเจ้าหน้าที่ ด้านการให้บริการห้องปฏิบัติการนวัตกรรม ส่วนวิธีการสร้างตารางทั้งสามนั้นใช้วิธีเดียวกันทั้งหมดดังนี้ หนึ่ง หัวข้อคำถาม สอง คำถาม สาม ตัวเลือก สี่ ค่าของสเกล ห้า เพิ่มตัวเลือก สี่ ตัวอย่างรูปแบบตารางที่สองของ Google Form สี่ การสร้างแบบฟอร์มตอนที่ สาม ของแบบสอบถามตัวอย่าง โดยคลิกที่เพิ่มส่วนของตอนที่ สาม นั้น ดังรูปเราสามารถคลิกที่ส่วนที่ไม่มีชื่อ เพื่อเพิ่มคำอธิบายของตอนที่ สาม ตอนที่ สาม ข้อเสนอแนะทั่วไป หนึ่ง การเพิ่มรายการกล่องข้อความนั้น รูปแบบฟอร์มรับข้อมูลแบบกล่องข้อความกล่องใหญ่ ควรใช้เป็นรายการย่อหน้า โดยไปที่ปุ่มเพิ่มคำถาม แล้วเปลี่ยนเป็นรูปแบบคำถามแบบย่อหน้า สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกที่เพิ่มคำถาม สอง คลิกเลือกย่อหน้า สอง ตัวอย่างแบบฟอร์มสำรวจจะมีหัวข้อคำถาม สาม ข้อ โดยทั้ง สาม ข้อจะใช้วิธีการเพิ่มรูปแบบเดียวกัน นั่นก็คือย่อหน้า หก การแชร์แบบประเมินให้ผู้อื่นเข้าถึงข้อมูล เมื่อสร้างแบบฟอร์มประเมินเรียบร้อยแล้ว ให้แชร์แบบประเมินให้ผู้อื่นเข้าถึงข้อมูลได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกการตั้งค่า สอง คลิกในช่องเลือกจำกัดให้ตอบกลับได้เพียงหนึ่งครั้ง เจ็ด การนำแบบประเมินที่แชร์ไปลงในเว็บ ePortfolio ไปที่ปุ่มแก้ไขหน้าเว็บ แล้วทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกเมนูแทรก สอง คลิกเลือกไดรฟ์ สาม คลิกเลือกแบบฟอร์ม สี่ เลือกแบบฟอร์ม ห้า คลิกเลือก หก คลิกปุ่มบันทึก เจ็ด คลิกปุ่มบันทึกอีกครั้ง แปด การตรวจสอบผลการทำแบบประเมิน เมื่อมีผู้ทำแบบประเมินแล้ว สามารถเข้าไปตรวจสอบการตอบกลับได้โดยคลิกที่การตอบกลับ เก้า นำข้อมูลเข้าใน Google Sheet สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกที่นี่ สอง คลิกสร้าง ข้อมูลที่ผู้เข้าทำแบบสอบถาม สามารถนำไปคำนวณทางด้านสถิติได้ และนำผลการตอบกลับไปไว้บนหน้าเว็บ ePortfolio ได้ตามหัวข้อการใช้งาน Google Sheet การใช้งาน Google Form ทำข้อสอบ การทำข้อสอบจาก Google Form มีอยู่ด้วยกัน สอง วิธี คือการทำข้อสอบแบบที่ผู้เข้าสอบสามารถรู้ผลคะแนนได้ทันที และการทำข้อสอบแบบเมื่อผู้เข้าสอบทำเสร็จแล้ว ผู้ออกข้อสอบตรวจภายหลัง หนึ่ง การทำข้อสอบที่ผู้เข้าสอบสามารถรู้คะแนนได้ทันที หนึ่ง การใช้รูปแบบคำตอบแบบสั้นๆ หนึ่ง คลิกเพื่อตั้งชื่อฟอร์ม สอง คลิกเลือกแบบคำตอบสั้นๆ สอง เลือกใช้รูปแบบคำถามหลายตัวเลือก และการตั้งค่าฟอร์มให้เป็นข้อสอบ สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกแบบหลายตัวเลือก สอง คลิกเพื่อเพิ่มคำถาม สาม คลิกเพื่อพิมพ์ตัวเลือก สี่ คลิกเพื่อเพิ่มตัวเลือกหรือเพิ่มอื่นๆ ห้า เลื่อนเพื่อเปิดเป็นความจำเป็นในการตอบคำถาม สาม เมื่อเราทำข้อสอบเสร็จแล้ว ให้ตั้งค่าการสลับลำดับของตัวเลือก สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกที่จุดสามจุด สอง คลิกเลือกสลับลำดับของตัวเลือก สี่ ตั้งค่าให้ผู้อื่นสามารถเข้าถึงข้อสอบได้ ให้แชร์ข้อสอบให้ผู้อื่นเข้าถึงข้อมูลได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกการตั้งค่า สอง คลิกในช่องจำกัดให้ตอบกลับได้เพียงหนึ่งครั้ง ห้า ตั้งค่าความเป็นข้อสอบและการทำเฉลยให้คะแนนของข้อสอบได้ สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกการตั้งค่า สอง คลิกแบบสอบถาม สาม เลื่อนเปิดทำเป็นแบบทดสอบ สี่ คลิกในช่องความต้องการเปิด ผู้ทำข้อสอบทราบข้อมูลหลังสอบเสร็จ ห้า คลิกบันทึก หก คลิกเฉลยคำตอบ เจ็ด ใส่คะแนนข้อสอบ แปด เลือกข้อที่ถูกต้อง เก้า คลิกกลับแก้ไขคำถาม